ผมหยิกจังเลยอ่ะ
เออไปทำอะไรมาเนี่ยผมสวยเปล่า
อุ้ยทำไมเราผมหยิกจังเลยอ่ะ
ดูเด้
เป็นพันธุกรรมหรือเปล่า
ลักษณะทางพันธุกรรมเหรอแล้วลักษณะทางพันธุกรรมคืออะไรอ่ะ
เรารู้เราเคยเรียนมาจริงเดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังอ่านดูนี่นะลักษณะทางพันธุกรรมอะคือลักษณะขององค์ประกอบของยีนของสิ่งมีชีวิตจากรุ่นไปสู่รุ่นหนึ่งเราจะยกตัวอย่างให้ฟังนะอย่างเช่นรุ่นพ่อแม่ถ่ายทอดลักษณะต่างๆไปยังสู่รุ่นลูกหลาน
บอ จริงบอ
เอ้างั้นที่เราผมหยิกก็ถ่ายทอดมาจากพ่อแม่เราน่ะสิ
ใช่แล้วจ้า
แต่เอ๊ะพ่อแม่เราผมตรงกันหมดเลยนะ
พ่อแม่เธอไปรีดผมที่ไหนมาหรือเปล่าอยากสวยอยากหล่อ
อ๋อ
เนี่ย
ไม่นะพ่อแม่เราไม่ได้ยืดผมเขาผมตรงเป็นธรรมชาติหรือเราไม่ใช่ลูกพ่อแม่เรา
ไปกันใหญ่แล้ว
ไปใหญ่แล้วการที่พ่อแม่ของเธอผมตรงแล้วเธอผมหยิกไม่ได้หมายความว่าเธอจะไม่ใช่ลูกพ่อแม่เธอซะหน่อยอย่าคิดมากสิ
เออ
มันจะเป็นไปได้ไงที่พ่อแม่เราผมตรงแล้วเราผมไม่ตรงอ่ะแล้วเราจะผมหยิกเนี่ย
เป็นไม่ได้สิก็อาจจะเป็นแบบปู่ย่าตายายเธอก็ได้แล้วมันเป็นแบบรุ่นสู่รุ่นเข้ามา
แล้วทำไมพ่อแม่เราถึงผมตรงล่ะถ้าปู่ย่าตายายของเราไม่ใครก็ใครผมหยิกอ่ะ
เราก็รู้อีกอะดีเนี่ยเราจะอ่านให้ฟังเอาแน่นอนอะเราเรียนเราตั้งใจเรียนนะนี่ดูนะก็เพราะว่าในรุ่นปู่ย่าตายายของเธออาจแบบเป็นผมหยิกเป็นยีนด้อย
เก่งเนาะ อืม
แล้วพอมาเจอกับยีนเด่นที่เป็นผมตรงก็เลยทำให้พ่อแม่ของเธออะ เอ้ยไม่ใช่มันเป็นผมยีนด้อย แล้วทำให้เธอผมหยิกพ่อแม่เธอผมตรงอะไรประมาณนี้
เฮ้ยฟังมากมาฟังฉันบ้างดีกว่าแบบเนี่ยที่เธอผมนี่อาจจะเป็นแบบยีนด้อยเจอกับยีนด้อยอ่ะมันทำให้จีโนไทป์อ่ะเป็น
แหละ
homozygousจีโนไทป์ที่เกิดก็คือผมเธอผมหยิกไงล่ะ
มั่วหรือเปล่า
แน่นอนฉันก็ตั้งใจเรียนเหมือนเธอแหละ
อ๋อ เราเข้าใจแล้ว เราเกิดจากยีนด้อยของพ่อแม่เหรอเนี่ย
อย่าพูดอย่างนั้นสิที่เธอผมหยิกก็น่าเกลียดเอ้ยน่ารักดีออกก็สวยดีออก
เออใช่ใช่ผมหยิกก็สวยดีอินดี้มากเลยอ่
สวยอ่ะ
เออใค
ะเป๊ะ
เหมือนคน
รได้
อ่ะ
บ้าเลยอ่ะ
เอ้ย
ตัวอะไร
อะไรอ่ะ
อ่ะ
น่ารักเนาะ
หน้าเละอ่ะ